บักห่าน่ะก็จักไปไส ก็ตายทางไหน มึงจะกินกับกิน จะเลียเที่ยวกับเที่ยว มันไปทางไหน มันคือบ่มาปลูกมาฝังซ่อยกูวะ เสียงเอ้ยเสียง
โอ้ย นั่งเซาเมื่อยอยู่ก็บ่ได้เซา จักมาเอิ้นอิหยังกะด้อกะเดี้ย ปลูกเองมันสิตายกันบ่เฒ่าห่านี่แม่
ห่วย
สิเฮ็ดหยังอีกบัดเนี่ย
ก็ปลูกติล่ะ
ห่วย ปลูกกินเองบ่เป็นบ่
ก็ปลูกเป็นอยู่ติล่ะ
ไสล่ะต้นดอกพริกอะ
ก็มีแต่กูนมายากได๋
เอ้ย
มึงบ่สร้างซาดสร้างเส้นอีหยัง
สร้างโพด ข่อยนอนเว็นนี่ เจ้าเบิ่ง เจ้าอยู่บ่เบิ่งบ่
พุ้นนะลูกหมาว่า
เออ
ว่าจังซั่น นอนเว็นว่าซั่น เฮ้อ
ปลูกจังได๋บาดเนี่ย
ก็เป็นตาห่างตามีแท้ พุ้นน่ะ เฮ็ดหยังก็บ่เป็น อยากได้แต่เมีย ก็บีออกสิติล่ะ บีออกสิ
โอ้ย ข่อยฮู้ ข่อยสิถามบ่
เอ้า เอาขี้ดินลง
เออ
อย่าเว้าหลายความ จกหมดเอาได้
ข่อยหรือเจ้าจะได้หมดกันอยู่เดี๋ยวนี้
ห่วย มึงจะเว้าขึ้นมาแต่แม่มึงเด้อนี่เด้อ
ห่วย แม่ก็ซ่างเด้อ ขอเงินก็ให้เทื่อละซาวละซาว
มึงจะไปสร้างหยัง
ซื้อขี้ให้หมากินก็บ่อิ่มนี่
มึงก็ซื้อเกลือกินมันจังอิ่ม
บ่แล้ว เขาบ่แม่นเจ้า เคี้ยวหมากกะแจะเกลืออยู่ปับปับอยู่ ไผสิอยากกินนำ
อย่าเว้าหลายความ มึงอย่าเว้าหลายความ
เว้ามันเป็นหยัง
นั่นบักจกขุด
ขุดไสอีกบัดนี้
ขุดไปต่อไปพุ้นติล่ะ ห่วย สร้างชั่วหรือเป็นคน ขุดไปทางนั้นพุ้น ถามบ่เมินบ่
โอ้ย ก็เห็นอยู่หั่นละ ก็นึกว่าสิบ่บอกเนาะ
ห่วย มึงจะปลูกจะฝังกินมันหยัง มาสิขี้คร้านเอากะด้อกะเดี้ย
เว้าแล้วบ่แล้ว โจ๊กกูสิโมดไอ้จักบาทซะบ่
กูนะ ว่าบาปเจ้าข้อเจ้าของ เอ๊ะ จังได๋จังบ่ย้านบาปย้านกรรม
สิปลูกก็ปลูกเด้อ จักสะเว้าดูเด้อ มึงคอยหนีไปนี่ เจ้าบ่มีคนปลูกซอยเด้
สิหนีไปตายไสล่ะ
หนีไปได้ไง ตัวหาผู้สาวพุ้น บ้านท่าพุ้น
ผู้ใดเนาะจะเอาหนังหนามึงเนาะ
บ่เอิด มื้อแลงเขาสิมาหาข่อยอยู่
ขี้คันขัน ถ้าเฮ็ดหยังก็บ่อยากเฮ็ด ขี้คร้าน
เจ้าย้านข่อยจักหน่อยบ่เนี่ย ข่อยเว้าอยู่เดี๋ยวนี้ ฮะ
สิย้านคนตัวก็ได้ลูก
ปัดโธ่ มันจะมาโพดแต่ทำไมนี่ บอกก่อนนะ ฮะ มันเป็นจังได๋ ฮะ ทำไมนี่ มันเป็นจังได๋ล่ะ มันเป็นจังได๋ มันเป็นจังได๋ ทำไมนี่ ฮะ มันเป็นจังได๋ โอ้ย ยอมข่อยยัง ฮะ โอ้ย เอาใส่หลุมนี่ก็ได้นั่นน่ะ
บอกก่อนนะ
เจ้าย้านข่อยบ่เดี๋ยวนี้ เจ้าย้านบ่ ข่อยโมดใส่งอนต่อเจ้าเด้
โอ้ย บักลูกทรพี
โอ้ย
บักขี้ข้า
เจ้าปลูกเอาเองโลด ข่อยบ่เฮ็ด ข่อยเครียดแล้ว
โอ้ย
เจ้าอย่ามาใส่
ไป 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 กูสิไปตายซะก็ไป
ข่อยไปแท้ละ เจ้าบ่เห็นข่อยแท้ละ
มึงอย่ามายุ่งกู มึงอย่ามากินข้าวเฮือนกู
โอ้ย โอ้ อยู่นี่เจ้าสิบ่แล้วซั่นบ่ ฮะ
ว่ากูบ่แล้วเด้
โอ้ย เจ้าอยากแล้วบ่ เจ้าอยากแล้วกับข่อยบ่ ฮะ ข่อยเอาแท้เด้ เจ้าอย่าเด้อ เจ้าอย่าเด้อ ข่อยสู้อีหลีเด้ ซำแม่ ฮะ โอ้ย เจ้าอย่ามาสู้ข่อยเด้อ ปาดโท
เศร้า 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 อายไทบ้านเขา บักเสียง ไป บักเสียง เฮ็ดแม่หยังมันบาป บักเสียง ไปแม่
เฮ้ย เจ้าบ่ต้องมาไห้ ข่อยบ่ได้ตนเจ้าก็แล้วกัน เจ้าอย่ามาไห้เลย ข่อยบ่ย้านดอก เจ้าอย่ามาเว้า
บักลา บักลูก บักทรพี
อย่ามาเว้าเลย
บักนรกใจมึง
ไปไหนล่ะแม่ใหญ่ โอ้ย บักเสียงนี่คือลูกเนรคุณแท้แม่ใหญ่
ว้าว ว้าว ไปไหนมา ว้าย เป็นจังไดวะ ว้าว